สบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องสบายดียเอฟซีสุขุสุขคนเดอ้อขอบคุกันในตอนเที่ทยงเนาะก,กินข้าเพื่อนมาหีิจะมีเมนูเอาก็คืออู้กิน,น,กนเนาะเรื่องยังไปหูวแน่เนาะว่ามันคืออย่างเนาะมันคืออย่างอาหารแปลกๆเนาะมาเนีตฮ้ายอยากอีดีของพิซดานของพิซซดานหมายความว่าเคยกินอาหารที่หาอยาอกเนาะ นั้นมันก็คือก่อนเบาเนาะพี่น้องผู้ใดแน่เคยกินเนาะนี่คือก่อนเบาเนาะอาจจะมาเห็ดก็คือแกงใส่ไข่เนาะแต่ว่ามันก็สานะมารถเฮ็ดได้ไรไรได้ย่างเนาะแต่ว่าเฮาสิมาเฮ็ดแกงใส่ไข่จังหนึ่เฮาสิมาลุ้นกันก่อนเนาะว่าสิได้แจ็คตัวย่านป็นแม่ยอมกับเนาะฟังเสียงสัดกระลอกกรลอกกระลอกกลอกนี่ห่ะมาดก่อนเบาเนาะมาลุ้นก่อนเบาว่ามันสิเป็นโตเบาหรือบ่ มิซันมิซันกาบสวัยดีสบายดีเด้อมากไกมาไก่มาดุดมาดุดกันเนาะมีก็คือก่อนบอกฟ่าก็าวายไม่บ่ห้องตกายสเคยเ็ดจะเขือนลด้นอกหินน้องเห็นบะเจสีบก่ยวามัวมันสิบาดมือแต่สันก็วางไว้อยู่เพื่อนสิเออหยาบอีนีแต่วางมันสิบาทมือเดี๋ยวเดี๋ยว เช่จี๋ไหนก้อนเบานี้อ้าวบุเคยกินด้วยกันเหาอกระไดเป็นอี่มเหนี่มมากเหรอมามัยหรอโไปกุดเอาเนี่ยอันนี้ให้ให้เป็นถุกเสื้อถุบไว้ไวได้กินเอาก่อนใหม่เอาตัวมันตัวมันบาแข็งจ้ะเอาสากวาตถุเดี๋ยวสาวไม่หายไปละยี่หันยี่หันยี่หันตัวเบาอุ้ยดี โอ้ยกลับตายโอ้ยจะบวมจะยังไงมันจะกินไหนวะนะได้สมาร์ดมาได้โอ้ยคำมันออกอันนั้นมันกินบ่ไใดครับกลุ่มบ่ได้ชามนี้มันกินไหนวะก่อนโต๊ะเบาจโอ้ยไอ้สิกินกี้นี่เลยกินบ่อใดวะคามันดำเนี่ยอีน้องมันจะเป็นตะกินตัวขาวๆมันตุกน้อมันตุกขาวนี่น้อมันมันแก่เลยนี่แก่เลย ไม่ซื้อก็บเอาแม่เนี่ยนะท่านตะวันขาวอมันประตูแก่ๆขาวพวกดูที่นามมาที่โตมมาเออกใหญ่ยานเน้ยเสียนออพยานเนาะวันทีกินไงวะเนี่ยเสี่ยงเสียเป็นวันนออ่ คำว่าเผาเนี่ยนี่ข้าสิบบเลยใส่ขีเป็นก่อนมันเนาะใส่ขีใส่จม่ขีไปนะตีสองเฮ่กินไหนจะนี่นี่กินไหนเปนขาวนี่ตัวดวงเนี่ยกินไหนวะเนาะไม่เหมอุ้ยตัวใหญ่เลยกากินเคยกินด้วยเถื่อเขาเห็นอะไรปิ้งกินไหมอตัวนไทยกินว่าได้ได้มันละตาย โอ้แัวมันเป็นือแบบสมัยว่าบอเป็นยังมันพร้อมเป็นบอต้มอก้อนหลักันเออ่นี้นี้นี้ตัวเทปตัวนี้ยังเป็นนางอยู่แล้วมาตัวเป็นนางเซแบแล้ว่งเป็นนางเสแ่บเนาะอันนี้เมืนจะเปลีนปุ้มนอนจะเป็มันปีกเป็นปุ้มปีกเหมือนนอนตำๆนอน โอ้ยมือกันใ่เป็นไปงานเๆิมกันเนี่นี่สักแม่ดยังนี่ครักินสันกับบูหูคือกันต้มเนียนม่นี่ใส่พีมันใส่ีมันก็นองไหนมาเดาสอเอาล่กก่อนจึงใส่ปลก่อนตหนักเก้เก็บไปทีม กินเจ๊ดด้วยค่ะเากินเจได้เลยเอาคะเย็ามัดตา่นส่วนประกอบมันมีอย่างแน่บุมนเรามันเฟื่อนรบก้ากินขอต้องเกียเพี่ลงกล้วยเป็นตะ้งทางระกรยานสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกทนึงเด้อเห็นมือก้องเหยพ่อน้องเก็มือนี่เยกเส้ประมาณนี้น่าสุดรัสุายกเามัมันโตรำารนะคะก็ไ้ไปเอา เอาใส่เอาอยัางมันออกเนาะหรือว่าประมาณนี้หน่อยหนึ่งแล้วก็ยีใส่ไข่สองหน่วยมาลงมือกันเลยโตเบาโตเบาเนาะพี่น้องใดเคยกินเนาะเอา itation, rain, เครื yeah, ่องมันลงก่อนเนาะลงเลยรไา โ,โตเนาะมันเดิมแกเนี่ยมันจะได้อยากเนาะของพิสดารที่มาของเงี้พิสดารเนาะยวมันเป็นอาหารตีเสบแต่ยังหน่อยเคยกิน,นอยู่เนาะหาหอยาเนาะหาหอยาก็แต่ว่า,าขอ่าาขอยแต่เกิดมาขอ่อยก็เคยเห็นอย่างนี้ <c oughs> พอเห็นตัวแบบนี้อยู่ในน,น,นั้นนะมาเอาใครลงเด้อลปอยู่ในมันเผาอันนี้นี่วะอืมอึนบง,งกูเกี๊ยงไทยมีพอน้งเตี๊ยงเผาขัวเองเกีเององมือเองนะกินเผาที่ยังไี่ต้องข้นกบบไหนมันมุนจเจ็บแสบซุปล้วบอสตัวเบาฮะซุปล้วบอสแหลนะตัวตัวเบาเออมันข้าวเดียวมันกระสุน กแ,บบนะกแกงใส่ผักบานกระเส,นะสบเบนาะตัวเบาอยากทอดหวานใสกขนมปังมันตอกโตอ่อนเนาะแต่ว่นะวานี่มันมันแก่เนี่ยฮะก็ต้องได้ต,ต้องใส่ขีดนิดหน่อยแลถ่ายมันซุกเนาะพี่น้อง <c oughs> อเอามันแก่ใครมันก็ไม่นั่นนะโอ้มาโตใหญ่เลยตัวนี <c oughs> ้ใหญ่เลจะกินแค่ย่าน น้มาใส่ตึมบอตมหันนันึงมันจะปิดขาวเดียบร้อยพี่น้องเบ่งโตบ่เจเสียบเอาเนือไข่มันบปติดใส่กับตัวมันเนาะบติดแต่พ่ได้คนใส่กันแ้บแหละักเลยตักเลยอาสามอไว้ทีเอฟสิบเซใส่ด ได้หวยเท่านั้นโบหวยตัวสำหนียงเห็นบหมาแนะนน้ำไหนเลือกสีดองเนาะเอาเมื่อดาสีดองซื้อมาใหม่ว่ามันเขียอย่างไงเนาะโบเคยเขียนกินแต่ก็เคยกินอยู่แต่ยังเน่ในน้อยไปละเพราะนี่ได้กินนะไหนเด้อแล้วขึ้นมาดูเตรียมเสิร์ฟ ก่อนเบาไปเวลมามากินเขากินเาสวัสดีพอแม่สวัสดีไปนยอหรอไมเดีเยกินสวายดีกินของพิศซานมันเหมป็นพิซซ่าอั้อ้าวอ้ใครเออมาสูงอื นไม่น่าไโคหวานดีว่าตื่นน้ามอได้สวโอ้หนเขามากแก่ยังเห็นอาตเมันตีนเลอันโตมันกาเป็นอนัเอาขาวสมัยประเทศเซตไว้ใจมันเตงเราอหเมาเอา้อก็ขึ้นกินไหมล่ะเฮ้มาเอาแวแต่หมลามาเอามาเอายังไงตัว มาหักดวงมันอยากแก่มันกไหย่ครับเป็นหน้าอ่นเนาะแม่บอซีหมวยจากตูจอนา่อะไรี่ใ to ช้จะไม่สิ่งน้ำแค็าคำแปงตุลพันธ์ห่านหน่วยเนาะหานหน่วยพบหน่วยหาพันธุ์ข้าวี่น้ำกันด้อโอ้รูดเดืด็อย่างรเออพักสะอมถ้าจะว่าขวากไห้น้าเ้าเฮงคุดเดืกด บอกฮะหายาซ้ำไม่เ็นซ้ำแล้วก็มันหมุนยัมั่จะเจอจนชุดแขนจนึงม้ได้เลประชา้สวยเด้้ต้องไปอนบกมกเป็นเกลือโอ้จไปสิได้เถอละนวยบุพุเมก็เป็นเกลือเป็นกอหมดผมมันก็ไอ้แต่เด มันมันเป็นตัวมันเป็นตัวเป็นตัวดีเรเป็นตัวเบาเนาะตัวแดงๆมันอมเย็ดย็ดเยเลยโอ้ยักได้บอลกสีักเลย้ตรงนี้ัวไม้ตัเต้นนะสีแงมัสเ็นนี่เนยลาิน่วงม่ายเลยว่ะยิ่งจะตึ้งก็เ่าอย่างนี้ว่ ินขนมจีนกับข้าวแล้วก็ักสุดิ่งใหญ่ถาถาอุสุดิงใหญ่กินยาวมาที่จัไม่ัดลกินย่างกินทางแก๊สสีไปเด้่อยกินกวามกินแบบยาเนาะกินมันตาดำจเป็นบานบบมรไม่เห็นหุ่น เนี่ยเอเอออยาก็เต็มครับปรัวว่มันเียจะรบกรี็ในแบบลาอาพี่บาบบาบเปนเวนุงกหัวแบบนีเออกือทียบกับาแต่นะคะมันข้เบาะใช่ไหมปรกัวว่านิดไปเดวเนาะสำหรับคขียบเพียเบาเบาก้อนเบาก้อนเบาแต่กมันกับบริมีรสชาติเสบไาในี่น้อง ก็ธรรมดาแต่ว่ามันเป็นของที่ว่าหายากคือแต่พอแต่เมยเแค่จะกินเนาะมันขุดยากเนาะเมยนะมันขยากแต่มันมันก็บริสเบเกินไปแล้วเนาะก็ธรรมดาแต่ว่เมมาเ้าก็กเท็ดให้เบิง่งเนาะนะครับเบอร์ลีกระเท็ดถือวิธีบอร์ถือบู๋เนาะแต่ก็มีสมัติไอพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้ <c oughs> ขอปิดไปเพียงสมีเดอ้อขอบใจทุกท่านที่รับชมและติดตามขอกกันที่นาพี่น้องสบายดีสบายดี